มานะครับ สี่สิบเจ็ดต่อ สี่สิบ
นี่คือหลังเกมของคู่ที่สองครับกระแสสิน ส.เทียนโพครับ แพ้คะแนนดาวนภา นะครับ
คู่นี้เรามาตามกันต่อครับคู่ที่สามนะครับ
กระแสสินแพ้คะแนนนะครับแพ้คะแนนดาวนภาครับ นี่คือบรรยากาศหลังเกมนะครับที่เก็บมาฝากกันครับ
ไม่ได้ มึงก็ตาม ตามมันไม่ตามเลยเลย
เดี๋ยวดูบรรยากาศมันอยู่นะครับ
เป็นไงบ้างวันนี้วะวันวันนี้วันนี้ตาม
อ่ะสวัสดีครับคุยกันหน่อยน้องชาย มันไปโดนลูกไหนยังไงทำไมมันดูแบบช้าๆไปตั้งแต่ยกสามยกสี่แล้ว
มันมันอืดครับ
มันอืดอยู่แล้ว
ครับ
อืมแล้วน้ำหนักเมื่อเช้าเป็นไง
เกินหนึ่งปอนด์นะ
เกินหนึ่งปอนด์ก็ทำหนึ่งปอนด์เมื่อเช้า
ครับ
คู่ต่อสู้เป็นไงทำไมมันไล่ไล่เตะไม่ทันเหรอเลย
ไล่เตะไม่ทันครับ
เออ
ก็ขอโทษด้วยครับ
อืม นะครับโอ้โหไม่เป็นไรครับสู้ต่อไปครับ จริงๆเอาจริงๆจะเตรียมเคยชกกันมาก่อนไหมเนี่ย
ตอนเด็กๆเคยชกกันหนึ่งครั้ง
ตอนเด็กๆเคยชกกันหนึ่งครั้ง
ครับ
นี่ก็โตแล้วมาชกกัน
ครับ
ก็ มีโอกาสจะแก้มือไหมมันดูยังไม่เข้าฟอร์มเท่าไหร่นะ
อยากอยากเตะมือ
เออ โอเคเอาฝ่าย เอฟ ซี ติดตามหน่อย
ก็ขอโทษด้วยครับมีเต็มที่แล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับก็ดูยังไม่เข้าฟอร์มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าใครที่ได้ติดตาม ก็จริงๆน่าจะคือต่อยได้ดีกว่านี้เร็วๆกว่านี้หน่อยนะครับ โอเคครับ น้องชายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชนะสบายเลยนะ
ก็เหนื่อยนิดหน่อยครับ
เหนื่อยนิดหน่อยจริงเขามาไล่ช่วงท้ายๆมีเสียวบ้างไหม
ก็ไม่ไม่มีไม่มีครับ
ไม่ได้เสียวเลยเพราะว่าก็ไม่ได้รู้สึก
ครับ
คือเขาต่อยมาก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรละ
ครับ
เป็นยังไงครับร่างกายตอนนี้โอเคไหม
เริ่มดีขึ้นแล้วครับหลังจากที่แพ้มาสองไฟต์ติดครับ
เริ่ม แพ้มาสองไฟต์ติดไฟต์นี้แจ้งเกิดแล้ว
ครับผม
นะครับ
สองดีครับ
โอเค ฝาก เอฟ ซี ติดตามเราหน่อย
ขอฝากทีดาวนภาด้วยนะครับจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
อืม
ผมครับ
มีรายการยังเนี่ย
อะไรนะครับ
มีรายการอีกยัง
ยังไม่ทราบครับน่าจะยังครับ
ยังไม่เข้าขอแบบต่อต่อเนื่องเลยเนาะฟอร์มดีอย่างนี้โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ